สวัสดีทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นฝันถึงเราคิดถึงเราบ้างไหม อารมณ์ก็จะฟินฟินดูดิว่าจะออกมาฟินหรือเปล่า ความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจนได้คนคุยได้นะจ๊ะ แต่ว่าคนแอบรักแอบชอบได้ไหมเรามองว่าก็ได้แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้มีตัวตนในใจเขาเนี่ยก็อาจจะต้องมโนไปก่อนนะคะ ยังไงก็เป็นการดูโดยรวมเนาะไม่ใช่ของเราคนเดียว ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามเอ่อวันนี้ไม่มีการ์ดเพื่อนใจนะ เลือกสีมาให้เลือกเฉยๆจ้า คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณ คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลย เอาละค่ะมาถึงกองที่หนึ่งนะจ๊ะ ก็อันนี้ไม่ได้อ่านนะคะ มาเลือกเป็นสีให้เลือกดูเฉยๆนะจ๊ะ อืมส่วนไพ่รูนก็จะบอกสถานการณ์ความรักทั่วๆไปในช่วงนี้ แล้วก็จักรวาลก็จะบอกว่าความรักนี้ยังมีหนทางที่เราจะได้ไปต่อหรือเปล่านะ แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไงเอ่อผลเนี่ยดูได้ทุกเพศนะคะ อาจจะตรงอาจจะไม่ตรงอาจจะสลับได้เพราะว่าไม่ใช่ของคุณคนเดียวนะจ๊ะ เป็นพลังงานโดยรวมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มาดูว่าตัวคนกองนี้มั่นใจขนาดไหนว่าเขาคนนั้นอะฝันถึงคนกองนี้บ้างหรือเปล่า มาดูความมั่นใจดีกว่าว่าคุณคิดว่าเขาคนนั้นฝันถึงคุณบ้างไหมนะ เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่นะจ๊ะของคนกองที่หนึ่ง มีความมั่นใจพอสมควรนะจ๊ะ คุณรู้สึกว่าความน่ารักของฉันเนี่ยเออความมีเสน่ห์ชวนหลงใหลของฉัน ยังไงเขาก็ต้องเก็บเอาฉันไปฝันถึง อือหือ มั่นใจพอสมควรเลยนะจ๊ะ เป็น Empress ขึ้นมา แม้ว่าจะมีความไม่มั่นใจอยู่บ้าง แต่คุณรู้สึกว่ายังไงยังไงเขาก็ต้องฝันถึงฉัน เพราะว่าอะไร เพราะฉันเป็นผู้หญิงที่ดีอ่ะ เออ คุณมองว่าตัวเองก็เป็นผู้หญิงที่ perfect คนนึง มีตัวตนอยู่ในชีวิตเขา มีความสำคัญในชีวิตเขาอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ เออ อย่างน้อยคุณรู้สึกว่าไม่ได้ฝันบ่อย แต่ก็ต้องฝันบ้างละวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันความรู้สึกของฉันหรือหน้าตาของฉันที่ไปวนเวียนอยู่ในชีวิตเธอ มันก็คงต้องไปหลอกหลอนเธอในฝันบ้าง ไม่ใช่ แต่คุณรู้สึกว่าแม้ไม่มากไม่บ่อย แต่คุณรู้ว่ามันต้องไม่หายแล้วมันต้องมีเว้ย เออ แล้วคุณรู้สึกว่าจะเป็นการแบบว่ามั่นใจแบบจริงจังด้วยนะคุณกองนี้บอกเลย <laughs> ความมั่นใจใช้ได้นะคะคุณกองนี้ เออ แล้วมาดูซิว่าจริงๆแล้ว เขาคนนั้นเนี่ยที่จริงคลิปนี้หัวข้อมาจากการทำ TikTok เมื่อวันพฤหัสของมาดามนะจ๊ะ ยังไงว่างๆไปดูคลิป TikTok ของมาดามได้นะจ๊ะทุกคน เออ แล้วจริงๆแล้วเขาคนนั้นอะฝันถึงคนกองนี้บ้างปะ ขอห้าใบค่ะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึง ฝันถึงคนกองนี้บ้างหรือเปล่าจ๊ะ มาลุ้นกันดีกว่า แหม เป็นเจ็ดดาบ ทำไมต้องมีความลับอะไรขนาดนั้นล่ะ ควีนไม้ เดอะสตาร์ สี่ดาบ เรามองว่ามีโอกาสที่ฝันถึงบ้างนะ แต่พอฝันแล้วอะ เขาจะเครียด <laughs> เขาจะเป็นความกังวลใจ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่า มันก็แค่ฝันนะ ไม่มีอะไรหรอก อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เก็บไว้ไม่เล่าให้ใครฟังนะว่าเขาฝันถึงคุณ แต่ชักอยากจะรู้ ว่าเขาฝันเรื่องอะไร ทำไมดูตื่นมาแล้วดูซีเรียส ตื่นมาแล้วดูแบบว่านิ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ เรามองว่าเขามีการฝันถึงด้วยแหละ เพราะว่าอาจจะก่อนนอนอาจจะมีการนึกถึงคุณบ้างนะจ๊ะ อืม ดูเหมือนดูหลอนๆยังไงไม่รู้ว่าสำหรับคนกองเนี้ย <laughs> แล้วก็มาดูซิว่าเขาคนนั้นน่ะคิดถึงคนกองนี้บ้างหรือเปล่าคะในช่วงนี้ เอาในช่วงนี้พอไม่ต้องเอารากยาว ขอห้าใบค่ะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ย เขาคิดถึงคนกองนี้บ้างหรือเปล่า ขอห้าใบค่ะ อืม ถามว่าคิดถึงไหม มันมีความคิดถึงนะ มันมีความกังวลใจเลยแหละ ออกแนวแบบว่าหนักใจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีแรงดึงดูดบางอย่างนะสำหรับเขาอะ มีแรงดึงดูดที่อยากให้เข้าหา แต่ตัวเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่เขารู้สึกเหมือนกับว่า ต้องเว้นระยะห่างอะ เข้าหาคุณไม่ได้อะ อาจจะเหมือนน้ำมันกับไฟ เหมือนเขารู้สึกว่ามันพร้อมที่จะลุกไหม้อะ เออ แล้วก็เขาต้องเก็บความรู้สึกต่างๆที่เขามีกับคุณอะไว้ในใจแล้วพยายามที่จะรักษาระยะห่าง ทั้งที่จริงอะก็มีการคิดถึง มีความรู้สึกดีๆให้นะ แล้วก็มีความเป็นกังวลบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สมควรที่จะคิดถึงก็ได้นะ อืม ความสัมพันธ์ออกแนวประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจ เพราะว่าจริงๆแล้ววันที่ลงคลิปมาดามยังอยู่ทะเลอยู่นะจ๊ะ ไปเที่ยวพัทยากับเพื่อน แล้วก็มาดูว่า เอ่อ จักรวาลคิดว่าความรักครั้งนี้มันยังมีหนทางไปต่อไหม มันยังพัฒนาได้หรือเปล่าในช่วงนี้ โอ้ สโตนเลยจ้ะ มองว่า เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหมดหวังมาดาม มันเป็นก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลยนะ อย่าเพิ่งหมดหวัง แม้ว่าก้อนหินก้อนนี้จะอยู่ตรงนี้มานาน แต่มันยังมีความหวังอยู่ สักวันหนึ่งบางทีก้อนหินอาจจะขยับได้เหมือนกัน แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะ ไม่แน่วันหนึ่งอยู่ๆเขาเรียกว่าอะไรแผ่นดินไหวก้อนหินก้อนนี้อาจจะกลิ้งลงมาจากลงภูเขาเลยก็ได้ เออ ใครจะไปรู้ แม้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์คุณและเขามันออกจะแนวแบบว่าเรื่อยๆเรียบๆนะจ๊ะ เพราะว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร แต่เรารู้สึกว่าคุณมีความหวังได้นะ เหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าไง เออ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ อย่าเพิ่งคิดเยอะ อย่าเพิ่งคิดมาก แล้วก็อันเนี้ย เห็นไพ่อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องของความรักในช่วงนี้ว่าออกแนวประมาณไหนนะจ๊ะของคนกองที่หนึ่ง บอกเลยว่าคนกองที่หนึ่งเนี่ยในเรื่องของความรักน่ะ จริงๆแล้วมันก็มีโอกาสสมหวังแหละแต่ว่ามันมีการเริ่มต้นที่ดีนะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องฟูมฟักต้อง เออใส่จงใส่ใจนู่นนี่นั่นน่ะเหมือนก้อนหินน่ะมันมีโอกาสที่จะสมหวังอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วก็ในที่เนี้ยบางทีอ่ะคุณอาจจะไปสมหวังกับคนอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่คนที่คุณถามถึงก็ได้นะจ๊ะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเจอได้เจอคนถูกใจใหม่ๆได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะคนนี้ไม่ได้คนใหม่ได้ก็ยังดีวะถูกปะยังไงก็เป็นการดูขำๆไม่ต้องไปซีเรียสเพราะมันไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเช้า เอาละค่ะมาถึงกองที่สองกันนะจ๊ะอันนี้ก็ถามจักรวาลว่าความรักครั้งนี้ของคนกองนี้มันยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือเปล่าหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมอารมณ์ประมาณนี้แต่ยังไม่อ่านส่วนการเพื่อนใจไม่ได้เอามาอ่านค่ะเอามาให้เลือกสีเฉยๆ อย่างนี้ก็ได้เหรอมาดามได้สิแล้วก็อันนี้เป็นสถานการณ์ไพ่รูเนี่ยเป็นสถานการณ์ความรักในช่วงนี้ของคนกองนี้นะจ๊ะมาดูกันดีกว่าดูได้ทุกเพศนะคะทุกคนอืมแล้วก็เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ของคุณคนเดียวเท่านั้นฉะนั้นดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียส มาดูซิว่าคนกองนี้คิดว่าเขาคนนั้นนะฝันถึงคนกองนี้บ้างไหม มาดูความมั่นหน้ามั่นโหนกกันนะจ๊ะ เออขอห้าใบค่ะ อันนี้เป็นความคิดของฝั่งเรานะจ๊ะทุกคนว่าเขานะฝันถึงเราหรือเปล่า อืมคุณมีความคิดตีกันในหัวขึ้นมาทันทีเลยนะจ๊ะพอคำถามนี้ขึ้นมาในหัวใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องคิดเขาต้องฝันถึงฉันสิแต่อีกใจหนึ่งบอกว่าเขาจะฝันถึงเราเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยอืมมีความขัดแย้ง มีความเป็น lover ขึ้นมานะจ๊ะ queen ไม้อ่ะ ส่วนหนึ่งเหมือนไพ่ห้าไม้เลยเนี่ยไอ้ไพ่ห้าใบที่ขยายเนี่ยเหมือนขยายห้าไม้นี้มาเลยคุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณกับเขาว่ามันไม่ใช่เพื่อนกันธรรมดามันต้องมีความรู้สึกพิเศษอยู่ในนั้นสิมันมี lover ขึ้นน่ะแล้วมันดูเป็นความรู้สึกที่เฮ้ยมันก็แสดงออกพอสมควรนะเธออะไรอย่างเงี้ยแต่คุณน่ะกลับไม่ค่อยแน่ใจพอถามว่าจะฝันถึงหรือเปล่าใจเนี่ยก็รู้สึกว่าแหมต้องฝันแหละแล้วมีการบางคนนะไม่ได้ทุกคนในที่เลือกกองนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าแหมเขาอาจจะฝันสิบแปดบวกถึงเราด้วยก็ได้นะจ๊ะอะไรอย่างนี้นะเออแต่ว่าอีกใจหนึ่งอ่ะคุณกลับรู้สึกว่าแต่ว่ามันจะเป็นไปได้เหรอมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ย The Moon กับสี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเอออันนู้นอันนี้แล้วคุณรู้สึกว่าช่างมันเถอะยังไงมาดูผลการทำนายดีกว่าว่าจะออกมายังไงอ่ะอืม เหมือนคุณก็ดูแบบเออจะฝันไม่ฝันยังไงเดี๋ยวก็ได้รู้แหละว่าเขาฝันถึงเราหรือเปล่า มาดูซิว่าอ่ะทีนี้ก็มาดูหัวข้อเลยเนาะว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงตั้งสมาธิกันเลยนะจ๊ะทุกคน เออ คนที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ยเขาฝันถึงคนกองนี้บ้างไหมคะ ฝันถึงคนที่เลือกกองนี้บ้างไหม ในช่วงนี้อ่ะเอาในช่วงนี้ไม่ต้องเอาไกล ขอห้าใบค่ะ มารุ้นกันนะจ๊ะ มีหนึ่งไม้ขึ้นมาแล้ว เหมือนจะมีแววนะ เหมือนจะมีแวว เรามองว่ามีการฝันถึงนะ แต่เป็นการฝันถึงที่เขารู้สึกเหมือนกับว่า ไม่ค่อยจะโอเคอะ พอฝันแล้วแทนที่เขาจะมีความสุข เรารู้สึกเหมือนว่าเขากลับรู้สึกเศร้าอะ รู้สึกเหมือนอยาก ที่จริงบางทีอะเรารู้สึกเหมือนเขาอยาก ไม่อยากตื่นอะ อยาก อยากจะฝันไปต่อไปเรื่อยๆนะ แต่มันก็ต้องตื่น มันก็ต้องมายอมรับความจริง แล้วเขารู้สึกว่า เออ มันก็ดีที่ได้ฝันถึงคุณน่ะ ไม่รู้ว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ห่างหายกันไปแล้วก็ได้ หรือคนที่เลิกลากันไปแล้ว หรือคนที่แบบไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้ว เออ มีการหันหลังให้กัน หรือช่วงนี้อาจจะมีการเงียบหายกัน มีการอยู่ห่างไกลกันได้หมดนะจ๊ะ เหมือนเขารู้สึกดีนะที่เขาฝันถึงคุณ บอกเลยว่าฝันถึง แล้วเขายังอยากอยู่ในฝันต่ออะ แต่ว่าด้วยภาระต่างๆ เหมือนเขาต้องตื่น แต่เขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย โอเค อย่างน้อยก็ได้ฝันถึงคุณ มันก็มีความรู้สึกว่า เออ เขาได้เริ่มเช้าวันใหม่ที่ดีขึ้น ได้เหมือนได้เริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตนะ เออ ก็ดูดีนะคุณกองนี้ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ แล้วก็มาดูซิว่าเขาคนนั้นที่คุณกองนี้นึกถึงเนี่ย คิดถึงคนกองนี้บ้างไหมคะ ในช่วงนี้เขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหม ขอห้าใบค่ะ โอ้ยลุ้นน่ะ เอออยากจะบอกก่อนว่ามาดามอัดคลิปล่วงหน้านะคะ วันที่ลงคลิปเนี่ยมาดามยังอยู่ทะเลอยู่นะจ๊ะ อยู่พัทยากับเพื่อนนะจ๊ะ อ่าถามว่าเขาคิดถึงคนกองนี้ไหม มันก็มีความคิดถึงแหละ แต่เรารู้สึกว่าภาระหน้าที่ต่างๆ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ย อาจจะมีความต่างด้านอายุกับคุณได้ แล้วก็อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้เหมือนกัน มีความต่างด้านวัฒนธรรมหรือสถานะได้เช่นกัน สถานะในที่นี้สถานะเงินทอง สถานะหน้าที่การงานก็ได้นะจ๊ะ เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาอะต้องมุ่งไปหรือมีสิ่งสำคัญที่เขาต้องทำแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม มันก็มีอารมณ์คิดถึงคุณแหละ แต่เวลาที่ได้คิดถึงคุณอะ เขาก็มีความสุข เขาก็โอเค แต่เรารู้สึกว่าตอนเนี้ย เขาต้องเดินทาง มีบางคนนะ มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือการเดินทางในที่นี้หมายถึงว่าตัวเขาต้องไปถึงจุดหมายที่เขาอยากจะไป เช่นเรื่องของการงานการเงินนู่นนี่นั่นน่ะ เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ก็มีแอบคิดถึงคุณบ้าง ไม่มากไม่บ่อย แต่ก็ไม่หาย แต่เวลาคิดถึงแล้วก็มีความสุข มีความฟินนะจ๊ะ เอ อ มาดูซิว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีทางไปต่อหรือเปล่าจักรวาลมาลุ้นกันดีกว่า เฮ้ย Wheel of Fortune เรารู้สึกว่ามันมีทางที่จะไปต่อนะ หลายๆคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ อาจไม่เกิน สาม เดือน หก เดือนเนี่ย มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ อยู่ที่ว่ากงล้อโชคชะตาของใครจะหมุนไปข้างหน้าหรือจะหมุนไปข้างหลังนะจ๊ะ อืม ยังไงก็ทำ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแหละ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคิดกังวลถึงอนาคตหรอก อืม จะได้ไม่ต้องไปซีเรียส อะไรที่มันดีเราก็เก็บไว้ อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่น กฎข้อหนึ่งในการดูคลิปมาดามจำไว้เลย <laughs> แล้วก็มาดูว่า เอ่อ สถานการณ์ความรักในช่วงนี้ของคนกองนี้เป็นยังไงนะจ๊ะ เป็นไพ่รูน อ่า ใครที่ความรักที่มันดูไม่ค่อยโอเคนะ ความรักที่แบบว่าไม่เข้าใจกัน มีปัญหากัน หรือคุณรู้สึกว่ามันแย่จังเลย มันไม่เอ มันไม่ดี ไม่ใช่เอ มันไม่ดี มันไม่ได้โอเคอะไรเลยอะ สถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แสดงว่ากงล้อหมุนไปข้างหน้านะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ มันจะค่อยๆดีขึ้น แต่บางคนอาจจะหมุนเร็ว บางคนอาจจะหมุนช้า แล้วก็ตัวแปรสำคัญคือนิสัยใจคอคุณและเขาอะไปด้วยกันได้ไหม อุปสรรคต่างๆที่เขามีบางคู่บางคนอาจจะไม่เหมือนกัน มันไปด้วยกันได้หรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่ามันมีการคลี่คลายที่ดีขึ้น ไปในทางที่ดีขึ้นนะจ๊ะ ว้าว ดีจังเลยอะสำหรับคนกองนี้ยังไงก็ให้กำลังใจคนกองนี้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังนะคะ อ่า ถ้าเกิดอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ เชา เอาละค่ะ มาถึงกองสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นการ์ดที่จักรวาลอยากจะบอกว่าความรักครั้งนี้มันจะมีทางเป็นไปได้หรือเปล่านะ เออ จะมีการพัฒนาได้หรือเปล่า มีเป็นไปได้หรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้ แต่ยังไม่เปิดนะจ๊ะ ตั้งไว้ก่อน แล้วก็อันนี้การ์ดเพื่อนใจไม่ได้อ่านค่ะ เอามาให้เลือกสี <laughs> ก็เล่นกันง่ายๆอย่างนี้แหละจ้ะทุกคน แล้วก็การ์ดรูนเนี่ยจะบอกว่าสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงสดใสหรือว่าสดเศร้านะจ๊ะ อือหือ แล้วก็มาตั้งสมาธิกันดีกว่าทุกคน สำหรับใครที่เลือกกองที่สาม มาดูสิว่า เอ่อ คุณคิดว่าเขาคนนั้นน่ะฝันถึงคุณบ้างไหม มาวัดความมั่นใจว่าคุณมีความมั่นใจเต็มร้อยหรือเปล่า ขอห้าใบค่ะ หนึ่งเหรียญ คุณรู้สึกว่ายังไงก็ต้องฝัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณออกแนวเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาหรือเปล่าคะ เหมือนจองล้างจองผลาญเขาหรือเปล่าคะ <laughs> คุณรู้ว่ายังไงเขาก็ต้องฝันถึงแหละเออ แต่คุณก็ยังมีความกังวลอยู่ เอ๊ะ จะฝันจริงเหรอวะ แต่ว่าก็มั่นใจอยู่นะว่าฝันนะ เออ อารมณ์ประมาณนี้แม้ว่าบางคนอาจจะมีการห่างหายกัน ไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ได้พูดคุยกัน แต่คุณรู้สึกว่าเขาก็ต้องคิดถึงฉันบ้างแหละ หรือช่วงนี้บางคนแบบไม่ใช่เลิกคุยกันขนาดนั้น เหมือนมีการเหินห่าง เช่นอยู่ไกลกัน หรือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างคุยกันก็ได้ เออ มันมีความเหินห่างห่างเหิน ห่างไกลกัน หรือบางคนเนี่ยเหมือนเลิกลาติดต่อกันไปแล้วด้วยซ้ำ แต่คุณรู้สึกว่าตัวคุณก็ยังมีตัวตนอยู่ในใจเขาอะ เออ ยังไงมันก็น่าจะฝันถึงแหละ แล้วพอถามปุ๊บเครียดขึ้นมาทันทีเลย ฝันถึงหรือเปล่าวะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ไง พอถามปุ๊บแบบ เอ๊ะ ก็น่าจะฝันถึงนะ แล้วก็มีความวิตกกังวลขึ้นมาพอสมควร แต่จริงๆในใจคุณคุณรู้สึกว่ายังไงก็ต้องฝันถึง แล้วทำไมคุณรู้สึกเหมือนเขาจะฝันร้ายด้วยอ่ะ ดูดิ เห็นไหม เออ สายฟ้าฟาดอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนแนวความคิดของคุณนะ เหมือนเขาไม่ได้ฝันดีเลย เหมือนตัวคุณอะไปเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรไปเป็นผีในฝันเขาเหรอจ๊ะ เออ อารมณ์เหมือนไปแกล้งเขาในฝันหรือเปล่าเธอ อือหือ ก็สรุปคือคุณรู้สึกว่ายังไงเขาก็ต้องคงฝันถึงคุณบ้างแหละ เออ แล้วก็มาดูซิว่าในช่วงนี้เขาคนนั้นที่คนกองเนี้ยกำลังนึกถึงเนี่ย ฝันถึงคนกองนี้บ้างไหมคะ อยู่ๆก็อยากทำเสียงน่ารักขึ้นมาน่ะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึง ฝันถึงคนกองนี้บ้างหรือเปล่าคะ ขอห้าใบค่ะ เอาแค่ช่วงนี้ก็พอ ไม่ต้องถามไกล เดี๋ยวจะเสียใจ <laughs> ไม่ใช่ กี่ใบละ โอ้ย อ่ะจริงๆก็ฝันถึงนะเนี่ย อ่ะ หยิบมาเกินซะงั้นนะ The Death มาจากไหนเนี่ย เออ The Death ไม่น่าเอามาเลยนะ เอาไปแอบได้ไหมเนี่ย <laughs> ไหนๆก็หยิบมาแล้ว มันเหมือนความรู้สึกอะกองเนี้ยบอกเลยนะ พลังงานอาจจะไม่ตรงกับทุกคน ถ้าไม่ตรงไปเลือกกองใหม่นะคะ เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาอะรู้สึกว่ามันมีความห่างเหินห่างไกลระหว่างคุณกับเขาอะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะจูนกันได้แล้ว ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้แล้ว ในความรู้สึกของเขานะ แต่เขายังนั่งมองคุณอยู่อะ ยังมีความคิดถึงคุณอยู่ ยังมีความแบบว่านึกถึงคุณอยู่ ยังเสียดายอะ ในที่นี้บางคนอาจจะเป็นเพื่อนกัน เป็นคน เขาเรียกว่าอะไร คนที่แบบว่ารู้จักกันในระดับหนึ่ง แล้วก็ เรารู้สึกเหมือนคนกองนี้อาจจะเล่นของ มีการ มีการบนบานศาลกล่าวขอความรักหรือเปล่าจ๊ะ อืม อ่ะ ถ้าถามว่าเขาคนนั้นฝันถึงคนกองนี้ไหม บอกเลยว่าฝัน แต่อาจจะไม่ได้บ่อยนะ แต่มาเรื่อยๆ <laughs> มาเรื่อยๆ แถมเขาฝันแล้วเขารู้สึกดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกดี เขาแฮปปี้กับความฝันที่เขาฝันถึงคุณนะ แม้ว่าจะนานๆจะฝันทีอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่ได้ฝันถึงคุณอ่ะ มันเหมือนเขาได้รับอิสระ เขาได้รับพลัง อุ๊ยตายเราดูเป็นคนดีเนาะ สำหรับคนกองนี้ อินขนาดนี้เพราะอะไร เพราะมาดามเลือกเหมือนกัน <laughs> เออ เนี่ยเขารู้สึกดี เขารู้สึกว่ามันชาร์จพลังให้กับเขาอะ เป็น The Sun ในเช้าวันใหม่ของเขา แล้วเขารู้สึกอิ่มเอมใจ เขารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีความสุขในการที่จะฝันถึงคุณแล้วมัน มันรู้สึก รู้สึกดีในการที่จะเริ่มเช้าวันใหม่ ไม่รู้จะใช้คำไหนอธิบาย เอาง่ายๆว่า เขาโอเคในการที่จะฝันถึงเราแม้ว่าจะฝันไม่บ่อยนะจ๊ะ แล้วก็ The Death ขึ้นมาเรารู้สึกว่าในเร็วๆนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะไม่ใช่แค่ความฝันก็ได้ เรารู้สึกเหมือนกับว่าพอฝันถึงเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าพวกเราไปสะกดจิตเขาในฝันหรือเปล่านะ เหมือนเขาอยากที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมานะเนี่ย เออ เหมือนเขากำลังคิดตัดสินใจอยู่แล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีคนหนุนหลัง มีคนสนับสนุนเขาในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีกับเราได้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่ยังไม่แน่ใจ ที่ยังรู้สึกว่ามันห่างเหินกันไปนานแล้ว มันเหมือนจูนกันเหมือนไม่ติดแล้วสำหรับบางคู่บางคนนะ แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อืม เหมือนพยายามที่จะปล่อยวาง แต่พอฝันถึงแล้วมันก็เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไร move on เป็นวงกลมเหมือนกันนั่นแหละ เออ เห็นไหม การเล่นของของคนกองนี้ได้ผลบอกเลย <laughs> แล้วก็มาดูว่าเขาคนนั้นในช่วงนี้ คิดถึงคนกองนี้บ้างหรือเปล่าคะ ไม่รู้ว่าเสียงจะเบาไปหรือเปล่านะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ย คิดถึงคนกองนี้บ้างหรือเปล่า ในช่วงนี้ขอห้าใบชัดๆจ้า ออกมาดีๆนะคะไพ่กำลังฟิน อะไรที่มันดีเราก็มองว่าเป็นของเรานะ อะไรที่ไม่ดีเราก็มองว่าเป็นของคนอื่นกี่ใบแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมเขาจะไม่คิดถึงเราล่ะ <laughs> เขาคิดถึงเราสิ แล้วก็คิดถึงมาตลอดด้วย แล้วตอนนี้เหมือนกำลังจะวางแผนทำอะไรบางอย่าง แล้วก็บอกเลยว่าใครที่เคยขอความรัก ใครที่เคยเฝ้าภาวนาขอความรัก ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณขอ เขาหันมารับฟังความหวังของคุณแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมว่ามีดอกไม้บานด้วย แล้วก็มีเทพอยู่ข้างหน้าคุณด้วย อืม ฝนดาวตกตกมาเต็มเลยว่าเหมือนจะได้แล้วล่ะ อะไรอย่างนี้ เออ บอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็เรารู้สึกแม้ว่าจะเป็น Hermit แม้ว่าจะมีกองนี้บอกเลยว่ามันอารมณ์เหมือนคนห่างไกลกันอะเออ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนกองนะ มันเหมือนแม้ว่าเขาจะเงียบ แม้ว่าเขาจะห่างไกล แต่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็ยังคอยส่องคอยมองคุณอยู่เหมือนตะเกียงที่ส่องอะ ยังคอยส่องคอยดูคอยมองคุณอยู่ไกลๆ ไม่ได้ส่งเสียงอะไร แล้วเรารู้สึกเหมือนว่าเขาตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างแล้ว แม้ว่าข้างหน้ามันจะยากมันจะเย็นยังไง เรารู้สึกเหมือนว่าเขาพร้อมที่จะมุ่งไปแล้ว เหมือนข้างหลังเขาเนี่ยเขามีความอุดมสมบูรณ์พร้อม เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นด้านจิตใจเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาพร้อมที่จะเปิดรับคุณเข้ามาแล้วก็ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าด้วยความที่เราไปเล่นเขาเรียกว่าอะไรเล่นของใส่เขาด้วยหรือเปล่านะ มันก็เลยเป็นแรงกระตุ้น ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณ แล้วก็ จากที่ก่อนหน้านี้มันขึ้นว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง The Death เกิดขึ้นเนี่ย เรารู้สึกว่าคุณกับเขาการที่ได้มาเจอกันได้มาสานสัมพันธ์กันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ บอกเลย ตัวเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มาเจอกัน มาได้รู้จักกันได้สานสัมพันธ์กัน เนี่ยคิดถึงคุณนะ อยากเข้าหาคุณอยากอยากจีบคุณ คุณมี passion กับเขาขนาดไหน เป็น Devil อ่ะ เออ มีความหลงใหลนะจ๊ะ บอกเลยไม่ใช่เล่นๆนะจ๊ะ คนกองนี้ แล้วก็มาดูซิจักรวาลอยากจะบอกว่าความรักครั้งนี้มันยังมีหนทางไปต่อหรือเปล่า ไม่กล้าเปิดอ่ะ เธอฉันแบบว่า เกรงเกรง <laughs> เหมือนลุ้นหวยเลย <laughs> โอ้ยได้เป็นมงกุฎอ่ะ เรารู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ที่คนกองนี้หลายๆคู่หลายๆคนจะได้ตามฝันได้ตามที่นึกไว้ได้ตามที่ขอไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าการที่ขอเนี่ย คุณขอได้ละเอียดได้รอบคอบหรือเปล่า บางคนพูดพูดไม่ละเอียด พูดไม่รอบคอบ เทพเขาจะจับแค่ keyword บางแค่แค่บางคำเท่านั้นนะ เออ ต้องไปนึกดูให้ดีว่าเราขอว่าอะไร เช่นบางคนไปขอว่าไม่ชอบคนเจ้าชู้ ไม่เอาคนเจ้าชู้นะคะ ไม่เอาคนกินเหล้า ไม่เอาคนเล่นการพนันนะคะ ไม่เอาคนที่มีลูกมีเมียแล้วนะคะ keyword คืออะไรที่ได้ไปเจ้าชู้จ้ะ เล่นการพนันนะจ๊ะ เที่ยวนะจ๊ะ มีลูกมีเมียนะจ๊ะ ฉะนั้นอย่าพูดคำพวกนี้นะ เวลาขอไปเปลี่ยนได้ ตอนนี้เปลี่ยนทันก็ถ้าเกิดเปลี่ยนทันก็เปลี่ยนนะจ๊ะ เรารู้สึกว่าบางคนจะมงลงนะจ๊ะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์สำหรับคนที่เลือกกองนี้มงกำลังจะลงแล้วนะจ๊ะ ทำทำทรงผมรับมงหรือยังจ๊ะเนี่ย คนกองนี้บอกเลย แล้วก็มาดูซิว่าสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะ เฮ้ย เรามองว่าเป็นสถานการณ์ความรักที่ดีนะคะไพ่เนี้ย เออ อะไรอะไรมันกำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ อะไรอะไรมันก็ยังจะดูเขาเรียกว่าจะดูสวยงามเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นเห็นไหมเออความชัยชนะอะไรอารมณ์ประมาณนี้มันรักก็จะมีความสดใสมีความสุข มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะโอ้ยดูฟินนะแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเขาอะอาจจะไม่ค่อยฟินนิดนึงตรงที่แบบว่าอาจจะต้องโสดไปก่อนก็อย่างว่าแหละอาจจะโสดแป๊บเดียวก็ได้ปะเขาอาจจะมาทำให้เราหายโสดก็ได้ถูกปะนี่คือการมโนเข้าข้างตัวเองใช่ไหมทุกคน <laughs> ยังไงก็ขอให้คนกองนี้มีความสุขมีความสมหวังในความรักนะคะ อะไรที่มันดีเราก็เก็บไว้อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นนะจ๊ะยังไงก็อยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ แต่ว่ามาดามอ่านตามหน้าไพ่นะจ๊ะไม่มีดีไม่มีไม่ดีคืออ่านหมดนะจ๊ะดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปแล้วนะคะเช้า